ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Random ในหัวข้อ ปล่อยอดีตและยอมรับการเปลี่ยนแปลง เนื้อหา Random นะคะ ตัวคุณเองกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องราวบางอย่างที่อาจจะเคยสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ การเสียครอบครัว การเสียคนรัก การเสียความสัมพันธ์ การกลับมาอยู่ตัวคนเดียว การเป็นโสดอีกครั้ง ความรู้สึกอึดอัดขัดแย้งก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั้น มันอาจจะนำพามาซึ่งการหย่าร้าง การเลิกลา และบางครั้งมันเหมือนกับ คุณได้เปลี่ยนแปลงจากอดีตเหล่านั้น คือได้เรียนรู้บทเรียนของการเปลี่ยนแปลงจากอดีตนะคะ เหมือนคุณกำลังเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ ความนิ่งเฉยในความสัมพันธ์ ความแตกต่าง ความห่างไกล ปัญหาการงานและหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจะต้องห่างหายหรือจบลงในเส้นทางของกันและกัน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาอาจจะนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อาจจะมีการแอบส่องแอบมองแต่ไม่ได้มีการสื่อสาร ทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไปในเส้นทางใหม่นะคะ ถึงแม้มันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจและเสียดายอยู่บ้าง แต่มันก็มีช่วงเวลาดีๆ ในอดีตที่เราเคยมีด้วยกันนะคะ บางคนอยู่ในช่วงเวลาของการจบความสัมพันธ์ บางคนอยู่ในช่วงของการหย่าร้างเลิกลา บางคนมีปัญหา มีอุปสรรคทำให้คุณไม่สามารถสานต่อความรักต่อไปได้ และมันก็ยังมีสิ่งดีๆนะ ถึงแม้ว่าความรักความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันจะยังไม่ได้ดังใจ แต่มันมีบางสิ่งที่มันยังหลงเหลือในความทรงจำของกันและกันนะคะ และมันก็ยังมีบางสิ่งที่โชคชะตากำลังนำพาคุณไปเจอ มันเหมือนเขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้จบซะทีเดียวนะ แต่มันอาจจะเหมือนเป็น part ที่จบลงไป1 part เพื่อรอการเริ่มต้นใหม่หลังจากที่คุณและเขาเปลี่ยนแปลงและเติบโต มากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ มันยังมีสี่เหรียญที่หมายถึงการกอดเก็บความรู้สึกในความสัมพันธ์และ Chariot ที่เหมือนจะมีการเดินทางหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ได้กลับมา อยู่ในหนทางเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ มันอาจจะมีประเด็นปัญหาความรักซ้อน ปัญหาคุณแม่ ปัญหาของคนเก่า ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่เติบโตเพียงพอในการจะรักษาความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา และมันก็มีสิ่งตกค้างที่คุณรู้สึกได้ว่า จากปัญหาเดิมที่คุณเคย อยู่ในเส้นทางของกันและกันแล้วมันไม่รอดเนี่ย คุณกำลังได้ค้นพบวิธีการในการ พัฒนาตัวเองเพื่อสามารถที่จะดูแลความสัมพันธ์ได้ดีมากขึ้น และฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะคะ และมันเป็นช่วงเวลาของการเติมเต็มตัวเอง การอยู่ในเส้นทางของตัวเอง และการตัดสินใจบางอย่างที่มันเป็นไปเพื่อโอกาสในชีวิตด้วย ซึ่งความสัมพันธ์นี้ค่ะ บางครั้งคุณแบกภาระของชีวิต การเงินการงาน ความต่างของช่วงวัยอายุ และความต่างของสถานะทางสังคม มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ลำบาก และมันเป็นอะไรที่ ต้องมีการเติบโต ต้องมีการก้าวข้าม ชีวิตแบบเดิมๆ แล้วก็ในหลายๆคนนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองนั้นกำลังอยู่ในเส้นทางการเติบโตของตัวเอง แม้คุณจะไม่ได้อยู่ในครอบครัวของคุณ หรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้คนรัก ครอบครัว ความสัมพันธ์ดีๆ แต่ว่าคุณเป็นช่วงเวลาที่ จะเติบโตได้ดี ต้องใช้ความกล้าหาญในการ เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องราวของชีวิตคุณเลยอะว่าหลังจากเนี้ยคุณจะต้องไปในที่ที่เป็นที่ของคุณจริงๆ และมันอาจจะ ไม่ได้เหมือนกันกับคนรอบตัว และคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องมีความมั่นใจ มีความ กล้าหาญที่จะผลักดันตัวเอง จนประสบความสำเร็จ และมันจะเป็นความ สำเร็จที่ก้าวกระโดดมากๆนะคะ ขอให้คุณปกป้องพลังงานและความเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณ มันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องอยู่ตัวคนเดียว อาจจะต้องให้ความสำคัญกับรูปแบบชีวิตที่คุณต้องการ และไม่ว่ามันจะเป็นเส้นทางไหนก็ตามนะคะ อย่าท้อถอยค่ะ จนกว่ามันจะถึง สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันใช่จริงๆ เหมือนมันมีหนทางของคุณอยู่แล้วที่จะต้องไปต่อและมีการเปลี่ยนแปลงการเติบโตในชีวิตอย่างมากมาย แล้วมันต้องใช้ความกล้าที่จะแตกต่าง ความกล้าที่จะฉายเดี่ยว เพราะว่าหลายๆคนเหมือนกับพลัดถิ่นแดนไกลนะคะ ออกจากครอบครัวออกจากคนรัก แล้วมันเหมือนกับการที่คุณอยู่ตัวคนเดียวในเวลานี้ มันทำให้คุณมีสมาธิ มีสติ มีความเข้าใจหนทางของตัวเองมากกว่า ดังนั้นหลายคนจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังบ่มเพาะตัวเอง เพื่อเติบโตในเส้นทางของคุณ และหลายครั้งคุณไม่สามารถปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนรักหรือครอบครัวของคุณได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจตัวตนของคุณหรือว่าเก็ตกับสิ่งที่คุณกำลัง กระทำหรือว่าเรียนรู้มัน มันก็เลยเป็นเหมือนคุณจะต้องพัฒนาตัวเองและต้องฉายเดี่ยว และมันคือความท้าทายในชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าพอคุณไม่อยู่ใน รูปแบบชีวิตเดิมๆ หรือว่าอยู่ในความคาดเดาได้ว่าคุณจะต้องทำอะไรเพื่อเป็นอะไร คุณกลับรู้สึกว่าชีวิตมันอิสระ และคุณยืดหยุ่นได้มากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันดูไม่ค่อยเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำกัน หรือบางครั้งคุณยังไม่มีไอเดียนะคะ แต่คุณรู้สึกได้ว่ามันมีบางอย่างที่คุณจะต้องกล้าที่จะแตกต่าง แล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าคุณต้องทำอะไร เพราะงั้นขอให้คุณยืนหยัดและแน่วแน่ค่ะ ปกป้องความรู้สึกของตัวคุณเอง ไม่ให้ใครมาทำลายความเชื่อของคุณ แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องระวังนิดนึงนะคะ บางครั้งการที่คุณคิดต่างมากเกินไป มันทำให้คุณเกิดความก้าวร้าวหรือว่าคำพูดที่มันรุนแรงเกินไป เพราะงั้นพยายามปกป้องความฝันความต้องการของคุณ และพยายามที่จะอลุ่มอล่วยยืดหยุ่นกับคนรักและคนรอบตัวค่ะ ที่เขาค่อนข้างจะห่วงใย แต่เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณ เพราะงั้นเส้นทางของคุณหลังจากนี้มันคือการเติบโตและการเปลี่ยนแปลง และคุณกำลังอยู่ในมุมมองที่แตกต่างจากผู้คนทั่วไป คุณอาจจะต้องใช้สัญชาตญาณลางสังหรณ์ในการใคร่ครวญกับการแก้ไขเส้นทางชีวิตในอดีต หรือการเรียนรู้จากอดีตเพื่อพัฒนาอนาคตของคุณนะคะ มันจะมีสัญญาณบางอย่างจากเซนส์ของคุณ จาก Higher Self ของคุณ และขอให้ระวังอารมณ์ของคุณค่ะ ลางสังหรณ์พวกนั้นจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่แตกต่างจากคนรอบตัวคุณจะคาดเดาหรือว่าคิดถึงมันได้ แต่ในขณะเดียวกันเหมือนไพ่ต้องการให้คุณใส่ใจความรักนะคะ ความอ่อนโยนจะทำให้คุณสามารถเยียวยาแล้วก็แสดงความรักให้กับคนรอบตัวของคุณได้ และมันจะช่วยให้คุณสามารถอ่อนโยนกับตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน คุณจะเยียวยาได้ก็ต่อเมื่อคุณให้ความรักในทุกๆสิ่งนะคะ ดังนั้นการผจญภัยครั้งใหม่ของคุณ มันเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองรู้ได้จากสัญชาตญาณภายในว่าคุณจะทำอะไรหรือไปไหน และพยายามหลีกเลี่ยงการมีศัตรูนะคะ การไม่มีศัตรูการเอื้ออาทร การให้ความรักเนี่ย มันจะทำให้คุณเกิดสันติภาพความสงบภายในจิตใจ และมันจะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจในการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังว่าจะมีใครคิดร้ายใครไม่ดีกับเราหรือเปล่า เมื่อคุณใส่ความรักเข้าไป ใส่การอภัยเข้าไป ใส่ความเข้าอกเข้าใจเข้าไปในทุกๆความสัมพันธ์ ทุกๆผู้คนที่คุณจะไปเจอหลังจากนี้ มันจะทำให้คุณเรียบง่ายในเส้นทางของชีวิต ทำให้คุณมีความสบายใจในชีวิตนะคะ และมันเหมือนกับคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการบ่มเพาะตัวเอง เพราะงั้นมันอาจจะมีบางครั้งที่คุณผิดพลาด และบางครั้งที่คุณรู้สึกยอมรับมันไม่ได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่โชคดียังอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ วิญญาณที่แข็งแกร่ง Higher Self ตัวตนที่เหนือกว่า เขาจะคอยนำทางให้กับคุณ ให้คุณเดินทางในเส้นทางภายใน ให้คุณเดินทางตามหาความฝันจาก ความรู้สึกความตระหนักรู้ข้างใน เหมือนคุณมีบางสิ่งที่ คุณจะต้องทำบางที่ที่คุณจะต้องไป และมันจะนำพาความยิ่งใหญ่มาให้กับคุณในอนาคต ซึ่งนั่นหมายถึงเส้นทางของการเติบโตการตื่นรู้ และเส้นทางของการงานความสำเร็จ ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรือง ลางสังหรณ์ภายในจะบอกคุณนะคะ และคุณเพียงแค่ต้องยอมรับมัน และไว้วางใจมัน บางครั้งคุณต้องยอมที่จะปล่อยวางความกลัวในอดีต คุณอาจจะเคยผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า เคยเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า แต่มันไม่ได้แปลว่าทั้งชีวิตของคุณจะเป็นแบบนั้น เพราะงั้น ปล่อยวางมันลงนะคะ แล้วลองเปิดใจสู่เส้นทางใหม่ การเติบโต การกำเนิดใหม่ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีกว่า และทุกๆอย่างมันอยู่ในสายลม อยู่ในชีวิตรอบตัวนะคะ เพราะงั้น การที่คุณผิดพลาดในครั้งก่อน มันอาจจะหมายถึง คุณยังไม่พร้อม สำหรับการค้นพบโอกาสในทุกๆที่ทุกๆเวลา แต่เมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้มากขึ้น เติบโตมากขึ้น และปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวดพวกนั้น คุณจะสามารถสัมผัสและค้นหา สิ่งที่เหมาะกับคุณ โอกาสที่ดีสำหรับชีวิตของคุณ ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะงั้นชีวิตมันสั้นมาก อย่าเสียเวลาไปกับความกลัว ขอให้คุณเปิดใจ ขอให้คุณมีความสุขในเส้นทางของชีวิต และคุณจะรู้ว่า คุณมีไหวพริบและคุณมีสัญชาตญาณที่ดี พอที่จะเอาตัวรอดและ การ กระทำของคุณจะทำให้คุณค้นพบการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ อย่าให้คนอื่นควบคุมตัวคุณด้วยความรู้สึกของพวกเขานะคะ บางครั้ง เราไม่ได้ถอดใจเพราะตัวเราเอง แต่เราถอดใจเพราะเสียงของคนรอบข้าง ลองใช้เวลาช่วงกลางคืนกลางคืนนะคะ ไอเดียมันจะมา มันจะคิดอะไรได้ดีมากในช่วงเวลาค่ำๆคุณจะนึกออกในเรื่องของการแก้ปัญหา หรือคุณจะรู้วิธีการจัดการกับปัญหาของคุณ หรือคุณอาจจะมีไอเดียใหม่ในการสร้างสรรค์ชีวิต โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะคะ ถ้าหากคุณให้เวลาในการทบทวน การใคร่ครวญ แล้วก็การเฝ้าดูทิศทางในชีวิตของคุณ ไม่ให้คุณหลงทิศไปกับคำพูดของคนรอบข้าง มันจะทำให้คุณเข้าใจชีวิตและเส้นทางของคุณอย่างลึกซึ้งและ ผลกระทบของเสียงคนอื่นมันจะไม่มากนักค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นเส้นทางใหม่ แล้วคุณกำลังเติบโตแบบงงๆกับสิ่งที่คุณไม่เคยเผชิญมาก่อน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดใจและคุณเชื่อในความรักความสุข การเปิดรับโอกาสดีๆ การมองเห็นความสวยงามในชีวิต มันจะทำให้การเปลี่ยนแปลงของคุณนำพาคุณไปซึ่งความสุข และอย่ากลัวสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงค่ะ บางครั้งเราหลอกตัวเองด้วยความกลัวที่อยู่ในใจเรา มันทำให้การเริ่มต้นของคุณมันไม่ก้าวหน้า และขอให้คุณเชื่อในอนาคตของคุณจะค้นพบความสุข และมันจะดีมากนะคะ ถ้าคุณไม่ต่อต้านมันจากภายใน ถ้าคุณปล่อยให้ชีวิตของคุณไหลไปกับเส้นทางของโชคชะตาจริงๆ และคุณเชื่อว่าเส้นทางของคุณจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเจตจำนงของคุณ เป็นชีวิตของคุณ เป็นหนทางที่แท้จริงที่คุณสัมผัสได้ด้วยหัวใจ และคุณรู้สึกได้ว่ามันคือชีวิตใหม่สำหรับคุณจริงๆ ในหัวข้อนี้ค่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ที่คุณจะต้องปล่อยวางความเจ็บปวดความกลัวและความสูญเสียในอดีต เพื่อก้าวออกไปในเส้นทางใหม่และยอมรับการเปลี่ยนแปลงของคุณเพื่อเติบโต และการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพามาซึ่งโอกาสที่คนอื่นอาจจะไม่สามารถสัมผัสถึงมัน หรือไม่อาจเข้าใจคุณในแบบที่คุณเข้าใจ มันเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับคุณจริงๆ ดังนั้นหลายครั้งอย่าตัดสินในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจคุณว่าคุณทำไม่ได้ และอย่าตัดสินคนอื่นที่เขาไม่เข้าใจคุณว่าเขาไม่ make sense พอในการใช้ชีวิตหรือการคิดในอนาคตนะคะ แต่ให้เหมือนอลุ่มอล่วยแล้วก็ยืดหยุ่นในเส้นทางของคุณกับเข้าใจคนอื่นที่เขาอยู่ในเส้นทางของเขา แล้วคุณจะมีชีวิตที่มีความสุข มีเส้นทางที่อยู่เหนือความกลัว และคุณจะเต็มไปด้วยความรักและมิตรภาพที่ดีค่ะ ระวังการควบคุม การถกเถียง การเอาชนะในสิ่งที่ไม่จำเป็น ขอให้คุณโฟกัสปลายทางของคุณให้ชัดค่ะ และอย่าเสียเวลากับการเถียงหรือการพยายามให้ใครเห็นเส้นทางของคุณ ถ้าคุณเห็นเส้นทางของคุณชัด คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายกับใครค่ะ คุณจำเป็นต้องหนักแน่นมั่นคง และเชื่อใจคุณเอง ว่าคุณจะไปถึงมันได้อย่างแน่นอน และเมื่อคุณสามารถเอาชนะความกลัวในอดีตที่คุณเคยได้รับ คุณจะค้นพบชีวิตที่เติมเต็มนะคะ 10 เหรียญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับคุณมีความสุข คุณมีครอบครัวที่ดี คุณมีคนรักที่ดี คุณมีอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง และคุณมีทุกสิ่งที่คุณรู้สึกจากข้างใน ว่ามันเป็นที่ของคุณจริงๆ มันเป็นเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ มันเป็นแผนการในชีวิตของคุณ และขอให้คุณได้ค้นพบเส้นทางที่ใช่ของคุณในเร็ววันนะคะ หากใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวหรือรับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกความสับสน ทักทายตามไลน์แอดข้างล่างได้เลย และหากคุณเป็น Light Worker หรือ Twin Flame สามารถสมัครสมาชิก VIP เพื่อรับข้อมูลพิเศษจาก Channel เราได้แล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ